ไถไปไถไปคักๆเลยเออนั่นถูเออ ปับปับขั้นแห้งผมขั้นแห้งอีแม่ เฮ้ยเฮ้ย อือ แห้งกระหล่อบ่อือดี นี่ ไปแล้ว อ้อมแล้ว <laughs> เอาลุกลุกเอาหนึ่งหนึ่งเอาสอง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 ลูกสองแล้วสองโอ้ยหอดตัวไหนนอนนี่สามบ่โอ้ยสามก็ลุกบ่ขึ้นนี่พ่อเอ้ย จมหัวนี่ขึ้นเนี่ย
สวัสดีครับ พบกับตาพีครับ วันนี้มาชม เจ้าตัวเล็ก ห่าว <laughs> เจ้าตัวเล็กจะห่าว สนับสนุนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ห้าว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 
ห่าวแล้วห่าวแล้ว
ห้าว
<coughs>
ห้าวเร็ว
เอา ห่าวอีกทีนั่น
เออห้าวเดี๋ยวมันก็ห้าวตัวเนาะ
เดี๋ยวมันก็ห่าว
เออมันก็ห้าวปันเอาตัวเนาะพุ่น
คุณ
เออ ความ
ความส้น
ความดื้อเนาะ แล้วก็ห้าว
สิได้ไป <coughs> สิได้ไปให้บุญน้ำเขาบ่นี่
แห่บุญใส่
บุญกฐินบ้านจ่าแอนเด้ เพิ่นเตรียมรถ10 ล้ออยู่นั่นพ่อบอย
เสียไว้
เออเสียบอย
เสียไว้เขาเตรียมรถ10 ล้อ
เตรียมรถ10 ล้อแล้ว
เฮ้ย
มิ่งขี่รถใสพ่อใหญ่พริกนี่ล่ะเนาะ
ใช้รถไถไป
<laughs> มิ่งขี่รถใสไปห้อยบุญเนาะเฮาเนาะ
ผมห่าว
เออ พุ่น ห้าวอีหยังเนาะนี่เนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยว่ะ
ไอ้ได้ก็ห่าวเด้อ ถือลมถือแดดก็ถือลมถือหน้าหนาวดอกอ่ะ
ใส่ลั่นตา
เออพอดี
โอ้
ยกไม้ยกมือ
ลั่นตาเห็นตั้งแต่สันหลัง
เออ เพราะว่า
<coughs> พุ่น
ดินใส่อหย่างนี้
พุ่น ง่าใหญ่พุ่นง่ายาวพุ่นปุ๊กปุ๊กอยู่พุ่นแล้ว ดินใส่อัตตาบ่พุ่น
เออ เอายาให้กิน
<coughs> ตาไปเอาหญ้าให้กิน
เออดินใส่คนเรา
พุ่น โอ้ยแม่ทับทิมก็งอกงอกงอกอยู่พุ่น พี่ พ่อใหญ่เงิน
เออ
อึงคือนึ่งเลย
เออ
เจ็บกดไว้เห็นมิ่งแล่นกวนอยู่นี่
เออ กำลังสิย่อย
กำลังสิหยอ โอ
กำลังต้กมัน
ยแม่จีเอ้ยอยู่ไกลๆนี่มีตั้งแต่ตัวใหญ่ๆนี่ก็ทั้งนี่ก็ทองเงินคือกันไพ่เงิน
มีแต่เงิน
มีแต่เงินพุ่น
นี่ก็เงินนี่
ออมสินแน่แน่
นี่ก็เงินนี่
อันนี้เงินหยังนี่
ห่อเงินนี่
อันนี้ห่อเงิน
ห่อเงิน ห่อเงิน
<laughs> อยู่ใกล้ๆบ้าน ตาพริกหลังน้อยนี่
มีแต่เงิน แต่ว่าเงินบ่มี
มีแต่เงิน <laughs> อันนี้ชื่ออะไร
ไหน อันนี้ ที่ ไอ้
อันนี้ทองเงิน
บอลไอ้นี่ ไอ้เงิน
พายเงิน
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 อันนี้ก็พายเงินนี่
ตัวนี้ก็พายเงินเหมือนกัน
อยู่ภาคป่าเนี่ย ตัวนี้ก็ห่อเงิน ตัวนี้ก็ห่อเงิน
ตัวนี้ก็ห่อเงิน
ห่อเงิน
มีแต่เงินทั้งนั้นเลย
นี่ตัวนี้ไม่มีเงิน <laughs> ตัวเล็ก
มิ่งมงคล แม่หางดี คุณตาพริก
เงินรอบบ้านเลย
นี่วัดวัสดุ โฆษณาให้เขาหน่อย
<laughs> เดี๋ยวไปเอา
มีอะไรมั่ง
ใหญ่ช่างมัน
มี อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ไม้แปรรูปทุกอย่าง <laughs> มิ่งเอ้ยไปแห่บุญน้ำเพลินบ่มิ่ง รับงานบ่เหรอลูก รับงานไหมครับ <coughs> เดี๋ยวแม่สิพาไปแห่บุญเนาะ บ่มี10 ล้อเคี้ยว <laughs> รถใสพ่อใหญ่พริกนี่ล่ะ <laughs> แห่ลาขี่เดี๋ยวแม่สิใส่กับอีพ่อพ่วงรถมอเตอร์ไซค์ไปเลยตันลันลันตันลันตันลันเลย <laughs> เอาบนลูกบนเฮ้ เอาบนลูกบนลูกไส้หลาพ่อใหญ่พริกจังได้ขี้ดื้อแห้งแท้ ฮะ เอาบนเอาบน บนยังแห้งก่อนแน่ พุ่น ขั้นขาอีกแล้วพุ่น ขั้นเฮ็ดหยังวะผู้ใดบอกให้ขั้นฮะ โอ้ยพุ่น เอาอีกแล้วแม่หางดีปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ย คือเป็นยังสิ เขามาเดี๋ยวนี้เองยังไม่ทันอัดคอกเลยแม่หางดี บ่รู้ตนคนเจ็บแน่เต้หุ่น <coughs> พุ่น คนแบกหญ้ามาแล้ว แล้วก็มาถ่าเจ็บ ของดีเขาพร้อม อยู่ซื้อแน่มิ่ง อยู่ซื้อเด้อครับเด้อ เอ้ เตรียมเจ็บนะครับอีพ่อ เอารถเข็นมาด้วย คน ห่อเงิน เสียงห่อเงินห้องโกกโกกอยู่นั่น ตัดหญ้าออกเลี้ยวเห็นกันหมด เฮ้ยเอาบนนั่นหอเงินเอ้ยเอาบนมิ่งบนวิ่งบนมิ่งพุ่น บนสูงบนสูงบนสูงลูกบนสูง นั่นอือ อือ อือ โอ้ย ปั๊บปั๊บพุ่น อือโอ้ยแม่หางดีเอ้าพูนเก่งเก่งเก่ง เอ้ย เอาไถไปไถไปคักๆโลด เออ ไถไปไถไปคักๆเลยเออนั่นถูเออเออ ปั๊บปั๊บขั้นแห้งผมขั้นแห้งอีแม่ เฮ้ยเฮ้ย อือ แม่งจะหล่อบ่ ดี นี่ ไปแล้ว อ้อมแล้ว <laughs> เอาลุกลุกเอาหนึ่งหนึ่งเอาสอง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 ลูกสองเร็วๆสองโอ้ยหอดตัวไหนนอนนี่สามบ่โอ้ยสามก็ลุกบ่ขึ้นนี่พ่อเอ้ย จมหัวนี่ขึ้นเนี่ยเออเออ เออเออ นั่น โอ้ยย่างกับบ่เบิงเนาะ ขาหลัง <laughs> ขาหลัง โอ้ยสิแกล้งเจ้าตัว นี่ เอ๊ะ คือสิจอมป่วนแท้จอมป่วนแท้เจ้านี่ฮะ เนี่ยย่านบ่นี่ เอ๊ แซ่บบ่วิตามินซี A B C เลย เออได้หลายคักวิตามิน <laughs> เดี๋ยวหมอแตงมาสิขอวิตามินซีให้ก่อน เนาะ กินบ่ กินบ่ครับกินบ่โอ้บนลูกบน เอาบนมิ่งบนบนสูงมิ่งฮัน บนสูงบนสูงโอ้ ยพุ่น อากาศเริ่มหนาวแล้วเบิ่งหนังเพิ่น โอ้ยหดแล้ว <laughs> เพิ่น อากาศเริ่มหนาว ผมหนังผมย่นไปหมดเลยแม่ดู เออ คนแบกหญ้าคน <laughs> รถ จะ เออ ขอบคุณนะคะ ที่มีน้ำใจ เอารถให้พ่อใหญ่พริก ถูกใจมากเลย สุดยอด ขอบคุณมากๆค่ะ แม่แม่ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจมิ่งและแม่หางดี ครอบครัวเราจะไม่ลืมพระคุณ โอ้ มิ่งครับ เอาครับเอายกสูงก็ลูกเอาสูงสูงเอายัดใส่ปากนั่นเห็นบ่เออ เออ เออ ไปใส่แม่วอน
ไปตัดหญ้าแนมดาวให้น้ำเด้อ
โอเคครับ โอเค
นี่เด้อนี่เด้อ
อ๋อ แม่วอนมีกับข้าวมาฝาก ขอบคุณนะคะ เอามิ่งไปซอยตัดหญ้าแม่วอนไปมิ่งไปเร็ว ไปขึ้นรถเลยเด้อ ไปคุณ
ต้องไปเลยบักยื้อ
<laughs> หลง พูดน่ะเห็นบอเขาหูพึ่งแล้วได้นั่นหลงเอ้ย พุ่นแต่ว่าผมก็ถอยแล้วครับผมถอยทะแลนสู่บ่นี่ <coughs> ไปแล้วหลงไปแล้ว นั่น หลงไปแล้วก็สิไปไล่หลง โอ้ โอ้พุ่น ไปแล้ว อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจของ แม่หางดีพลายน้อยมิ่งมงคล รอชมคลิปใหม่ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ